เพื่อนๆเจอกันอีกแล้ว อันนี้ช่อง 2 ช่อง 1เราเข้าไม่ได้ ช่องตอนทำคลิป ตอนแรกๆเมื่อเกือบหลายเดือนที่แล้ว อันนี้เปิดช่องใหม่ ตอนนี้อยู่โซนกลางๆเขากลางๆป่าจะขึ้นต้นนี้ ลูกดกน่าดูเลยตรงนี้ แต่มดแดงดูสิต้องใส่ชุดอย่างเนี้ย มดแดงขนาดใส่อย่างนี้มันยังเข้าได้นะไปขึ้นเถอะเวลาอย่าเสียเวลา ดูลูกของเขาเนี่ย อันนี้ แก่นิดนึง ไม่เอาเอาไว้ไป อันนี้แก่มาก อันนี้แก่อันนี้อ่อน ใส่กระเป๋า พวกนี้ล่ะ ตายแล้วดูสิ ดูสิ โอ้ ตอนนี้ไม่เคยเดินมาถึงหรอกมันอยู่ไกล จนหาฝั่งนู้นไม่ ได้ถึงเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ก็ มันก็เป็นประมาณนี้แหละ เหมือนรอบที่แล้ว อ่ะลองขึ้นไปข้างบนดู ว่ามันจะมีสักกี่ลูกกี่หน่วย ได้อ่อนสักกี่ลูก ดู ดูนู่น ไปขึ้นดู เพื่อนๆดู ดู เถาเดียวนี่
ง่ายๆเข้าใจไหมเดี๋ยวก็ใส่ยาใส่อะไร กินไม่ต้องไปหิวเราก็มาบ้านเราก็มาขอตังค์แม่หรือตังค์ยายซื้อกินก็ได้ เราก็มีตังค์ซื้อกินไม่ต้องไปกินของใคร เข้าใจไหมไม่ต้องหิว